ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย อืม แล้วป้าอยู่ไหนอะป้า
แม่ก็นี่แหละนั่งอยู่ที่นี่แหละแต่แม่ตรวจรอบแรกแล้วไม่เจอ
นะ เอออ๋อไม่ค่อยมีคนเลยใช่ไหม
ล้างไปเลย
เนี่ยล้างหมดเลย
อันนี้บรรยากาศในหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับคุณตั้ม
ใช่
ตั้มไอ้นี่อยู่ในหมู่บ้านเลยเนาะ
ครับ
อันนี้บรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านเลยคือตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาให้เราปฏิบัติตัวอย่างไรครับ
ก็อยู่บ้านใครบ้านมันนะครับ
ตอนนี้ก็ให้อยู่บ้านใครบ้านมันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้ว ชาวบ้านนี่ เกิดความเครียดความอะไรกันไหม
โอ้ยสุดๆเครียดที่สุด
เครียดเครียด
เครียดมากครับ
เครียดมากเลยใช่ไหมฮะ เครียดเครียดในเรื่องอะไรครับผม
พี่
อะไรนะ
มันก็กลัวครับเพราะ ยิ่งผมก็ยิ่งมี คนแก่อยู่บ้านด้วย
อ๋อก็คือเรากลัวญาติคือกลัวแม่กลัวป้า
ครับ
คนแก่อยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ยในกรณีของเราเนี่ย เราไปตรวจหรือยังครับ
ตอนแรก ครับ ไม่คิดว่ามันจะระบาดแรงขนาดนี้พี่เพราะว่า ของคน ที่เราไม่ แต่แม่เคยสัมผัสกับแม่ผู้ป่วยซึ่งติดแล้วแม่เขาก็ติดแบบนี้ติดประมาณนี้ผมก็เลยให้แม่ตรวจ จะรอดูผลแม่แต่ที่ปรากฏว่าผลแม่ มันเป็นรอบแรกอ่ะผมก็เลยตรวจเขาก็มาตรวจในบ้านกันแล้ววันนี้ผมก็เลยตรวจวันนี้รอผลคืนนี้
อ๋อก็คือว่าคุณแม่ของเราเนี่ยไป มีสัมผัสเสี่ยงกับคนที่ติดโควิดใช่ไหมครับ
ก็ ตอนแรก ลูกสาวก็
เหรอครับ
นี้ ก็ไม่ได้แบบให้กันมากขนาดนั้น แต่ทีนี้แม่
อ๋อ
ครับ รอบแรกอ่ะ
ครับ
ผมเลย แต่ผมมาไม่ค่อยได้กินกับเขาอยู่แล้วผมเป็นบ้าน
อ๋อ คือตอนนี้เนี่ย
พักผ่อนพัก
คนในหมู่บ้านเนี่ยรู้สึกเครียดใช่ไหมฮะ
ก็เครียดแล้วครับ
เครียดเนาะ เครียดที่ว่า ผลจะออกมาอย่างไรใช่ไหมครับเครียดกับผลใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วความเป็นอยู่อะครับความเป็นอยู่ข้างในเป็นยังไงบ้าง
ก็ ช่วงนี้มันช่วงเริ่มมันเนาะมันก็อาหารอะไรมันก็ยังมีตุนอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่า มัน ก็ แต่เห็นข่าวเขาว่าเทศบาลเขาจะมาบริจาคอยู่ ไอ้เรื่อง
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องไม่ตกเท่าไหร่ครับพี่การอาหารอยู่
อ๋อเรื่องอาหารการกินนี่ทางจังหวัดทางเทศบาลเขาก็ดูแลอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้ไม่อันนี้ไม่น่าไม่ผมจะดีครับ
ไม่เครียด อ๋อแต่ที่เครียดนี่เราเครียดเรื่องของคนในครอบครัวเนาะ แล้วก็สองเรื่องของผลที่ตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ว่าจะออกมาอย่างไรเนาะ
ใช่ใช่รอลุ้นคืนนี้ครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีตรวจอีกชุดหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากครับคุณตั้มครับ
ครับผมครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ